ความเดิมตอนที่แล้ว ไขวะและพรรคพวกได้ช่วยเหลือเมืองไซโบโคริกได้สำเร็จ นายพลแห่งเมืองไซโบโคริก จึงให้อเล็กซ์พาพวกไขวะและว่านไปสู่เมืองเวทมนต์ แต่ในระหว่างทาง ไขวะและว่านก็บังเอิญไปทะเลาะกับยามหน้าหมู่บ้านของชาวบ้าน อเล็กซ์จึงมาห้ามเอาไว้ พวกเขาจึงได้ไปพบกับหัวหน้าหมู่บ้าน แต่ทว่าจอมมารกลับปรากฏตัวขึ้น จอมมารได้ฆ่าชาวบ้านทั้งหมดไป พวกเขาจึงต้องเผชิญหน้ากับจอมมาร ทุกคนถูกฆ่าทิ้งไปหมด และพวกเขาเองจะเป็นอย่างไรต่อไป
Run towards the end just to appraise your own devotion. Fight to let her know that I'll do anything to prove it. You run, you still won't give up the fight. Stop me, your illusion I reflect your past, and I want it back. I run through time and space, see the world from afar. When my journey turns into race, I will rule the earth and I conquer the stars. If you have 1,000 reasons to stay, then I'll be 1 million light years away.
เฮ้อบ้าจริงเออ
บ้าเอ้ย อาก
อา
ลาก่อนไอ้หนูยอก
ช้าก่อน
สิแกเป็นใคร
นามของข้าคือหาคุณแมน
อะไรนะ
อะไรนะ
แข็งแกร่ง
Impossible
แกเป็นใครกันแน่
ของข้าน่ะเหรอ นามของข้าคือหาคุณแมนยังไงเล่า ยอ
แกบังอาจมาขวางข้านะ
เฮ้ย
ไอ้เจ้านั่นมันแข็งแกร่งมาก
เจ้าฮาคอมเมนเฮ้ยมันชื่อนั้นมัน
หล่อขาวซะด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้พวกเจ้าหนีไปซะ
จะบ้าเหรอ ใครจะไปทำอย่างนั้นกันล่ะ
บ้าเอ้ย
ไม่ต้องคิดจะหนีเลยนะ
เออ
ฝากลูกเวรข้าด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยข้าบอกให้หนีไปไงเล่า
จะปล่อยให้เจ้าสู้อยู่คนเดียวก็แย่สิ
เจ้าช่วยข้าแล้วข้าต้องช่วยเจ้าสิ
นี่มันศัตรูของเรานะโว้ย
บ้าเอ้ยพวกเจ้าอยู่ที่นี่ก็มีแต่ขวางข้าไปซะ
ไม่มีเวลามาเล่นดราม่ากันหรอกนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า มาแล้วท่านจอมมาร
หนีไปซะ
ไล่เจ้าพวกนี้ทิ้งนะ
ทางนี้ข้าจะจัดการเอง
โถ่เอ้ยอเล็กซ์เร็ว
เร็วเข้าขอรับ โหก็วิ่งอยู่เนี่ยรู้แล้วนะ
ฮ่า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 
มันตามมาแล้ว
ฮ่าฮ่าตายซะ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 
โหบ้าจริง
มาลุยกันสักทีนะ
ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ
อ๋อ
นามของข้าคือฮาคุเมน
ไม่เลวนี่ ย่อ
อย่า
อ้า
เฮ้อ
ย่อ
อะไรนะ
ฮึบย่อตายซะ
นามของข้าคือฮาคุเมน
ชิ ก็สมอยู่ สมกับเป็นหนึ่งใน7ซามูไรในตำนานที่แกร่งที่สุด
กะเฮีย
ฮ่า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 
ยา
ฮ่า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  เอาจริงได้ละมั้ง
ยา
ฮึบย่อ เฮ้ยย่อ
ยา
ฮึบ ฮ่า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  ฮึบ ฮ่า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 รู้สึกว่าแกเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะเนี่ย
ข้าก็ไม่ได้คิดว่าจอมมารจะอ่อนขนาดนี้หรอกนะ
ผ่านมา50 ปีแล้วสินะ
นั่นสินะ
เฮ้ยยา บ้าจริง
เอาละรีบจบกันดีกว่า
ฮ่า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 
ทำอะไรฮะ แก
ยาก เป็นไงบ้างล่ะ เฮ้ย แกนะแก ไอคนติดคุกยังแกเนี่ยนะ
ข้าคือฮาคุเมน
ยา ฮึบ
ลงไปนอนกับพื้นซะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 
นี่แกจะเล่นอีกนานไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นสินะ มาจบเรื่องนี้กันดีกว่า อย่า
เอาแล้วนะ
เอ้ย
นามของข้าคือ
ตายซะ อย่า ถือว่าไม่เลวนะ
พลังแกมีแค่นั้นเองเหรอ
ฮ่าฮ่านั่นสินะ
ข้าจะกำจัดเจ้าให้ได้ มาจบเรื่องนี้กันดีกว่า
มาจบเรื่องนี้กันดีกว่า
ยา
ชิมันตามมาแล้ว
ฮ่าอย่าหนีนะเจ้าพวกหนู
แล้วเข้าเดี๋ยวเข้าของเราไว้ให้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เร็วไม่ต้องสนหนี
ถ้าอย่างนั้นก็เอานี่ไปกิน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ดูแอทแทก
เออ
มันตกไปแล้ว
มันร่วงไปแล้ว
ท่านราชาอลิซาเบธกระหม่อมมีพระราชข่าวด่วนมาถึงท่านพะยะค่ะ
โอ้ยไม่ต้องมีพิธีอะไรมากหรอกพูดมาเลย
ในขณะนี้เราได้ข่าวของซามูไรตำนานถึง2 คนแล้วครับ
อะไรนะซามูไรตำนานนั่นเหรอ
ใช่แล้วขอรับรวมถึงจอมมารตำนานด้วย
<coughs> เอาละเจ้ามาสิ
ขอรับเรื่องมันมีอยู่ว่ามีชาวบ้านบังเอิญน่ะไปพบกับ1 ใน
อากาศวันนี้มันแย่จริงเลย
7 ซามูไรเข้าขอรับ
วันก่อนแดดออกวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้ไม่หิมะหิว
ฮึบฮึบย่า
เฮ้ยใส่ตังไหมหนุ่ม
เห็นละ
หาอะไรเนอะ
ไปเชื่อหมอน
เฮ้ย
แล้วก็โจรสลัดที่ไหนไม่รู้รู้สึก มาจากชาวบ้านนะครับ
ในหมู่บ้านเจ้าเคยเห็นคนแปลกไหม
โทรไม่รู้เหรอ
เอ๊แต่ข้านึกออกคนหนึ่ง
ฮะใช่เหรอ
คนไหนอะ
นั่นสิมีคนแปลกๆใส่หมวกสีส้มแดง
เห็นด้วยเหรอ
ร้านข้าวมันไก่
แล้วมันเขาไปทางไหน
แล้วทำไมเราต้องบอก
จะหาเรื่องเหรอ
เราก็ได้ส่งทหารไปจัดการพวกโจรสลัดและได้ข้อมูลมาขอรับ
เฮ้ยแกทหารของอาณาจักรมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ข้ามาเพื่อจะเจรจาขอข้อมูลเกี่ยวกับซามูไรในตำนานนั่นน่ะ
เจ้าคงไม่ได้เอาไปฟรีๆหรอกนะ
แน่นอน 80,000 เปโซ
โอ้โอ้โอ้ถ้างั้นก็ดีเลยเชิญมาเลยสินั่งก่อนนั่งก่อน
เอาล่ะ บอกสิ่งที่เจ้ารู้มาสิ
กลุ่มโจรสลัดของข้าเราท่องเรือไปทั่วทุกดินแดนแต่ณดินแดนแห่งหนึ่ง มีพวกชาวบ้านไปพบคนปริศนาที่เหมือนกับจอมเวทคนหนึ่งพยากรณ์ไว้น่ะ
อืม ที่ไหนงั้นเหรอ
<laughs> อยากรู้กันเหรอ
ข้าให้20,000 เปโซแล้วกัน บอกมา
อาณาจักรทางตะวันออกไงล่ะเป็นที่ที่ว่ากันว่าจอมมารเป็นคนปกครองไงล่ะช้าก่อน
ข้าขอตัวละท่าน
ช้าก่อนท่านให้พวกของข้าไปส่งท่านสิ
ถ้างั้นก็ขอบใจมาก
อืมอย่างนั้นเองเหรอ
ส่วนทางตอนใต้มีคนพบจอมมารบินผ่านชาวเมืองครับ และมีชาวบ้านแถบนั้นพบเห็น1 ใน 7ซามูไรในเวลาเดียวกันขอรับ
โอ้งั้นเหรอถ้างั้นมันก็เป็นโอกาสที่ดีสิเพราะว่าซามูไรกับปะทะกับจอมมารที่นั่นนั้นเราก็ส่งหน่วย F4 ไปทางใต้ซะ
รับทราบขอรับว่า
เอาล่ะ ประจำตำแห
กลองตรง ไป
หนึ่ง
1 2 1 2
สอง หนึ่งสอง
1
หนึ่ง
2
สอง
1
หนึ่ง
2
สอง หนึ่ง
1
2
สอง
2
1
หนึ่ง
1
สอง
2
หนึ่ง
1 2 1 2
สอง
ทุกคนหยุด แยกย้ายกันหาอีกตรงนี้ อีก1 ชั่วโมงเจอกัน
รับทราบ
รับทราบ
ทราบ
เอาล่ะ แยกย้าย
รับทราบ
รับทราบ
ทราบ
ทุกคนรวมพล
ไปกันเถอะ แย่จริง
เอาล่ะ มีใครเจออะไรบ้าง
ไม่เจออะไรเลยขอรับท่าน
ขออภัยครับท่าน
พวกเราตรวจรอบๆแล้วแต่ก็ไม่พบอะไรเลยขอรับ
จริงเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรเลยงั้นเหรอ หรือว่าจะไปที่อื่นกันนะ เอาล่ะ เอาล่ะ ทุกคนพักได้ พรุ่งนี้แยกออกตามหาอีกรอบ ลองแยก
พลังของข้านี้ จะเอาไปทำอะไรกันได้ หรือว่าเพียงแค่เฝ้ามองงั้นหรือ นั่นสินะ
ฮะ อะไรกันเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกัน
ยินดีต้อนรับ ข้าคือผู้ควบคุมมิติและกาลเวลานามโลเอ
โลเอ แล้วข้าเป็นใคร ที่นี่ที่ไหนกัน
ที่นี่คือมิติไดนิโมที่3โชคชะตาพาเจ้ามาที่นี่นะอาหรอก
ฮะ อะไรล่ะนั่น
โชคชะตาของเจ้ายังไม่จบลงหรอกนะ เอาล่ะ เราเป็นยังไงต่อกันนะ